ใครๆก็กลัวแก่กันใช่ไหมคะเพราะว่านานวันเข้าก็ทําให้ร่างกายเราเสื่อมโทรมแต่สำหรับทนย่าไม่มีอะไรไปหยุดความสวยเราได้เพราะอะไรทันยามี New m a จิตตาเอ็กซท99คะ่ะ มันดีมากเลยค่ะเพราะมันรวบร,รวมสารสกัดที่เรียกว่าเป็นตัวชะลอวัยหลักๆเลยนะคะ Extra g l a s ค่ะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการชะลอวัยแบบสุดๆเลยแล้วก็ยังมีตัว Centella ค่ะเป็นสารสกัดจากใบบวบจะช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ ซึ่งมีผลการวิจัยนะคะที่เขาคนพบว่าถ้าเกิดว่าเราทานเทโล99เนี่ยทานติดต่อกันวันละ500มิลลิกร,รัมนะคะ1เดือนภายใน15วันเนี่ยผิวของคุณจะมีความยืดหยุ่นได้ดีซึ่งจะดีกว่าการทานสารสก,กัดจากแอสทรากาลัสแล้วก็เซนเทอร์าทั่วไปถึง2.4เท่านะคะแล้วที่สำคัญจะช่วยเรื่องระบบไหลเวียนให้มันดียิ่งขึ้นด้วยเทโล99อะค่ะจีนีแอสทรากาลัส นะคะนั่นก็คือมันจะช่วยเรื่องชะลอวัยเพราะว่ามันจะมีสารอ้านอนุมูติสระ anti aging มันมีผลการวิจัยระดับโลกนะคะที่บอกว่าเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นหรือว่าแก่ขึ้นเนี่ยมันจะมีโครโมโซมที่ทำให้เราดูเด็กอะ่ะมันจะสั้นลงเรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยร่างกายเรานะคะได้รับนะสารสกัดจาก A อ t r a ั t อ a ลลัสเอ็กนะคะมันจะทำให้โครโมโซมตัวนี้ยาวขึ้นมันก็เลยทำให้คนที่ได้รับสารสกัดตัวนี้จะดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนกว่าเพื่อนวเดียว กัน เรื่องความแก่เนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วค่ะแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรามีนวัตรกรรมที่สามารถที่จะช่วยให้เราคงความอ่อนเยาว์ได้ซึ่งตอนนี้มันอยู่ใน New Magenta X-Telo 99ซึ่ง e ท l o 99เนี่ยมันเป็นนวัตรกรรมที่ได้รับเหรียญทองจากการประกวดนวัตรกรรมประเทศโปแลนด์ค่ะมันเป็นนวัตรกรรมระดับโลกในทีเดียวที่มันจะทำให้เราช่วยชะลอความแก่ทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยคงความอ่อนเยาว์ค่ะ นิวมาจนต้าเอ็กเโล99นะคะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนจากภายในสู่ภายนอกนะคะใครที่รู้สึกว่าอุ้ยฉันแก่แล้วเกินฉันเหี่ยวแล้วเกินมาจนต้าเอ็กเโล99ช่วยให้คุณกลับมาสาวสักครั้งได้อีกครั้งค่ะ